เปิดกล้องตอนนี้ก็เนาะพี่น้องป๊าดมาเบิ่งนำกันเนาะทางเรือนทางซานของสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยอ่ะตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็กำลัง โบกเนาะแต่ว่าโบกโบกแล้วแล้วเนาะแต่ยังบ่ทันคัดพี่น้องเอ้ยอ่ะมาต่อกัน อี พี สามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป๊าดทางสร้างอ่ะตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณเที่ยงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยสิเข้าบ่ายโมงแล้วเนาะแต่ว่าบ่รู้ทางสร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำหรือยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าดกินข้าวแล้วบ่ทางสร้างนี่
แล้ว
โอ้
เจ้าได้บ่
กินปึ๊บเฮ็ดเวียกปั๊บเลยเนาะ <laughs> บ่ยอมพักเลยพี่น้องเอ้ยทางสร้างนี่จักพักตอนใดก็ได้พักคือบ่พ่อพักแล้วบ่กินตอนได้ข้าวน่ะ
กินตอนนี้นะกินตอนนี้นะ
ยังบ่ทันอาหารยังบ่ทันย่อยเฮ็ดต่อเลย
เออ
อ่าได้ยังกินน่ะตำบักแตงบ่
จำบ่คนกินยังกินชีนกิน
โอ
สมองงัว น้อ้งสมองงูยังคอยบ่ได้กินกับเขาเลย
ว่าสิตำเอาแต่ว่ามีแนวกินหลายอยู่เพิ่นว่า
ไม่อยาก
โอ้มื้อนี้นี่สำเร็จเนาะหน้าประตูมื้อนี้นี่คิดว่าสิแล้วบ่เพาะทางนอกนี่โบกนี่อืมมื้ออื่นเนาะคือสิ
มื่นแล้ว
คือสิเป็นมื้ออื่น
มื่นแล้ว
มื้ออื่นตอนเช้าๆเนาะตอนประมาณสิบโมง
วันนี้ไปให้มาหลายปุ่นมาไปเอา
อีปูนมาให้ลายบัดนี้โอ้พอสร้างยอมเลยหิวว่าไวโพดแล้วว่ะโอ้กินข้าวแล้วแล้วมันเริ่มแข็งแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่พักบ่เซาเลยเนาะกินข้าวแล้วก็ต่อเลยอันนี้ก็
เขาอิ่มต่อเลย
อ๋อ พอดีแล้วมันจังเพื่อหิวเพื่อเริ่มหิวบัดเวียกนี่ไปหลายเติบแล้วเนาะอากาศร้อนก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิเมื่อยไวแน่เนาะทางข้างต้นหมากไฟสำเร็จไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วตั้งแต่มื้อเช้านี่เนาะแล้วเรียบร้อยเหลือแต่ทางตะเวนตกทางข้างเรือนสาวฝนป๊าดมื้อนี้สร้างคือกินข้าวน้อยแท้มื้อนี้หลายอย่างพอสมควรเนาะเอาลาบลาบไก่เหลือพี่น้องเอ้ยมันเป็นจั่งใดมันบ่แซ่บบ่หรือว่าจั่งใดเนาะมีทั้ง ขั่วสมองงัว แกงหน่อไม้แกงแกงหวาย แกงหวายใส่อ่อมอ่อมหวายเนาะเพิ่นเอิ้นอ่อมหวายพี่น้องใส่ไก่ เอาหมักแตงกินกับลาบถ้วยแจ่วเมื่อวานนี่หวานยังขมอำลำพี่น้องเอ้ยสร้างกินแบบนี้ก็มีเหือมีแฮงจนว่า กินแล้วก็จนว่าบ่พักบ่เซาเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อพี่น้องเอ้ย ก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวแต๋วและก็สร้างเพิ่นเนาะเพราะว่า อาจจะให้ทั้งเฮือนทั้งซ่านของสาวแต๋วเพิ่นแล้วไวๆพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้อยู่อย่าง ใจเย็นเนาะเพราะว่าก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยผู้หญิงนี่ นะบ่ถึกไผก็บ่ฮู้เนาะเรื่องแบบนี้นะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวแต๋วเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้ทุกคนเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวแต๋วเพิ่น
เจ้าว่าจะปิดจ็อบมื้อนี้จ้ะ แล้วโอ้กี่วันยังบ่ทันกินนะ คือว่าลุยบ่แท้ กินเนาะ ไล่ออกมาเนี่ย
คือโอบแล้วก็เพื่อสิแห้งเนาะพ่อต้องถามแห้งอีกเออ
บอกเด้อ เลยมาเกียร์กันอย่างเลยเนาะข่าวลุยต่อเลย อ๋อไม่ไหว
คือทั้งพ่อมีงานทางอื่นอีกอยู่บ่
พูด
มีงานอื่นอีกอยู่บ่นี่หรือว่าแล้วเพื่อนสแตลแล้วเฮ็ดหยังบัดนี้
มีเห็นแล้วใช้หนี้เขาหมดแล้ว
นี่หยังอะนะ
เด้นั่นแหละนั่น
แรง
โอ
เอาเงินก่อนเลย
้ โอ้โอ้โอ้เฮ็ดหยังเฮือนหลังนั่นนะ
เป็นราคา
โอ้ งานต่อเนื่องเลยเนาะ
กับเฮ็ดวัดนั่นเลย
อืมแต่ว่าสิไปเฮ็ดเฮือนก่อนบ่
เอาเงินก่อน
เพราะว่าเอาเงินเพิ่นมาแล้วเนาะ
เงินเพิ่นมา
มาเบิ่งทางในเฮือนพี่น้องเอ้ยพาดนี่เนาะห้อยน้ำเพิ่นสีดมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยก็เริ่มหมั่งแล้วเนาะนี่
สิได้บ่ เรื่องพวก
มาซึมเข้ามาเนาะ
อื
ห้อยปูนห้อยน้ำเพิ่นสีดมื้อเช้านี่
ม สิบกเป็นเรื่อง หรือว่ามื้อนี้ ข้างในนี่แม่กับเด็กเนาะ หมอพุทธพาพุทธพาไปเลย
เอาสบายดีบ่คะ
โมสบายดี
พาดให้กำลังใจสร้างบ้านหนองไทร ทั้งพ่อเพิ่นนี่แม่นเมาทั้งห้องน้ำนะนี่เนาะ
พอหมอตัวนี้ เพิ่นยกตัวนี้ให้เลยได้
อืมข้างนี้นี่สิได้บ่พอมื้อนี้ข้างตัวยัง ตอนนี้ก็ต้องเลยจับเหลี่ยมอีกเนาะนี่โอ้ยังเหลี่ยมอีก
เออเรียนเสาเรื่องอย่างเนาะหายากเลย มีข้าวแล้วเนาะ เป็นนะ
ตอนนี้เนาะทางสาวแต๋วเพิ่นก็พาลูกเพิ่นไปนอนพี่น้องเอ้ย ทีนี้ก็แดดอบอ้าวพอสมควร ป๊าดทางก่อสร้างเพิ่นผู้นี้บัด ตากแดด ทางเฮือนทางซานสาวฝนเพิ่นก็ทาสี บานประตูหอมกุ้มกุ้มพี่น้องเอ้ย ย่างผ่านหอมหวนหวนเนาะสีเพิ่นก็ โอ้ทางสร้างผู้นี้บัดทนแดดทนฝนเนาะบ่ใส่เสื้อแขนยาว เอาเหลือแต่คัดพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ร้อนเนาะพอดีแดดกล้าตอนนี้ก็
ใส่ใส่ใส่เรียบร้อย ทาสีกินกุ๊บ ประตู
คิวบ่ค่อยว่าหอมเด้
หอมบ่
หอมหวนหวนอยู่
เออขี่ด้วย
เฮาสีใหม่สีคิวเนาะก็หอมเลย
ขิวทาเมื่อวานนี้ได้เนาะตกลง อืม ครับดีไม่เป็นไรนะ
เจ้าเก่งคือสร้างเพิ่นบ่บ่ทา
เป็นไง
เฮาเพิ่นแดดไปแฮ่งแก้เสื้อใส่เจ้าบัดซำนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาว เพิ่นบ่ทนหนาวเนาะแต่ว่าทนแดด บัดยามหนาวว่าใส่เสื้อแขนยาว
ได้แต่ตะมันเดือนสี่เดือนห้าเนาะ
บัดยามร้อน บัดตากแดดบัดแก้เสื้อใส่ใส่เสื้อแขนสั้นมันแห้งแหมเลยเนาะ
แต่เราก็จะว่าฮ้อนอยู่จักเนาะพ่อเนาะ
ฮ้อนเพื่อน
อ่า
เอาคือบ่ใส่แขนยาวล่ะพ่อ แห้งแหมเลยล่ะ
แขนยาวก็ยังฮ้อนคือเก่า
บ่มันแหมได้คันเราบ่ใส่อะ
เห็นได้เราว่าเอาในไหนเราสิบ่บดจักเทื่อบ่เนาะพ่อ สู้กับมันนี่เนาะแหละนี่
แต่ว่าเราเราบ่ใส่แขนยาวบัดมันถึกแดดมันแฮ่งแหมกว่าเก่า
ซ้ำใด อืม
คือว่าแต่ทางพ่อเฒ่าข้อยแต่ก่อนนี่ป๊าดคันเราเฮ็ดเวียกแฮ่งแดดเราแฮ่งแก้เสื้อใส่
แก้เสือใส่รถเต็ม
แม่น มักบ่คือกันเด้บางคน เนาะมื้ออื่นแม่นโซนนี้เนาะมื้ออื่น
บางคนนี่ดำหน้าเกี่ยวเขานี่แก้เสือใส่รถก็มี
แม่น
สิทนจำได้ติพ่อ สิแท้เฮาบอกเพิ่นนะผู้สาวเพิ่นเนาะ
มื้ออื่นนี่คันเจ้าบ่มานี่บ่ทันได้บ่เฒ่าเอ้ยนี่แล้วปะนี่
บื้น
นี่ยังทอนี่
บื้นนี่คาบเศร้านะ
คือบ่เศร้ามันเฮ็ดบ่ได้มันบ่แห้งคือแบบนี้เลยนี่
เนาะบ่ได้นั่นเจอกับปูนยังบ่มาเลยเนาะพ่อเนาะ
ปูนเบิดบ่
บ่แห้งคือแบบนี้เลยนี่เจ้าเฮ็ดมันก็
ปูนเขียวเนาะ
อ๋อปูนเขียวเพิ่นเบิดบ่
มันบ่แห้งเจ้าก็คัดบ่ได้บัด
โดย แล้วต้องเขามันหมั่งมันเหี่ยเนาะอันนี้อันนี้อันนี้ก็มันแดด
ทางนี้คือสิแห้งไวเนาะมันแดด
คือสิได้ปั่น ถ้าเฮาบ่ ถ้ามันบ่ให้ปั่นมันก็สิแตก
ทางสร้างพอผู้สร้างผู้นี้บัดได้อยู่ทางนั้นใครแน่บังแดดนี่เนาะแต่สร้างผู้นี้บัดขึ้นสูงบัดแฮ่งตากแดดคัก เอาอีกจักหน่อยเนาะประมาณสองโมงครึ่งสามโมง กะแดดมันกะ ตะเว็นเริ่มบ่ายเนาะกะสิบังกะสิบังทางเรือนสาวฝนกะสิห่มพี่น้องอีกจักหน่อยเนาะ อ่ะเงาแดดนะพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้สิห่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสองสาม
มันร้อนบัดไคแน่เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเปื้อนอ่าขี้ตมขี้เต็มเปื้อนปูนเนาะก็เมื่ออาบน้ำอาบ อ่าฮุกขี้ตมฮุกตนฮุกโตอาบใส่สบู่สี ใส่สบู่อิหยังขัดออกมันก็ออกเนาะถ้าว่ายามหนาวนี่บัด แฮ่งพัดแฮ่งเกิ้มเข้าแตกเข้าเนาะปูนเกิ้ม ผิวก็แห้งเข้าอันนี้บัดมันร้อนเนาะเมื่ออาบน้ำก็ขัดออกคักๆมันก็ออกเนาะถ้าว่ามันหนาวบัด อาบน้ำดนบัดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย อันนี้บัดล้างออกพายุอากาศมันร้อนก็อยากอาบน้ำดนแหน่ถ้าว่ามันหนาวนี่โอ้ยเนาะ จากว่าอาบน้ำบ่ถูฮอดสบู่พี่น้องเอ้ย ข้างกระไตสั่นกับๆๆแหละเนาะ ถ้าว่าผู้ใดเพิ่นมี เครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่ามักเอ่อเพิ่นดุต้มน้ำเพิ่นก็สิอาบน้ำอุ่น แต่ก็สองมื้อสามมื้อแล้วล่ะร้อนพี่น้องเอ้ยก็อยากให้มัน แบบนี้ทุกมื้อเนาะสำหรับสาวบุญหลายเนาะเพราะว่า อ่ามันก็อยู่สะดวกสบาย บัดหนาวบัด จะบั้นจะเบาะ ขับรถขับลาไปไสก็ยากเนาะมันลมมันหนาว เพิ่นนี้ทางพ่อสร้างผู้นี้เพิ่นรับหน้าที่ทางหน้าบ้านสาวฝนเนาะอ่าหน้าบ้านสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยเว้าผิดสาวสาวบุญหลายกันเนาะ ป๊าดปวกกินพี่น้องเอ้ยปวกกัดไม้เพิ่น เพิ่นเนาะดีท่อปูนสิเบิดพี่น้องเอ้ยซั่นน่ะแม่นปวกเจาะปวกกัดกระสอบขาดเฮ็ดให้ปูนแข็ง อืม อ่ะเพื่อมันสิแห้งพี่น้องเอ้ยโบกใหม่เนาะ
คนนั่นแบบนี้เนาะ
มันก็ยังเปียก
ถูกปล่อยมากก
เอามาปกยังสีจะโดนแล้วบ่ครับ
เรียกเรียกนี่
หลายเวียก
คือบ้าบ้านี่
เวียกหลายงานคือว่าเนี่ยเนาะ
ได้
อ้าว โอ้ทางนี้ก็ถือว่าสาบเรียบร้อยแล้ว
ใกล้แล้วเนาะใกล้เข้ามาแล้ว คือเพิ่นว่าเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า บาดสิยุ่มบาดสิหยังเพิ่นเว้านะ บาดสิหุ่มมายุ่มอยู่ปลายอันนี้คือกันแน่เนาะ
ไปนะ
จ้อนเข้าจ้อนเข้า
งานแจก การกองบุญ
งานบุญบ่มื้อนี้
อืม
โอ้
เอาหน่วยเอาหน่วยตัว มันแข็งแข็งนะตัวนะ
ผู้หนึงมักเขตแน่เนาะ
ว่าแล้วยาวเวียก
แล้วแล้วอย่ามันโยดลง
ลง ลงไฟ
อ่ะยังอันนี้อีกมื้ออื่นเนาะห้องสองห้องนี่มื้ออื่น
เหลือสองห้อง
เพราะว่าทางหลังเพิ่นก็โบกสาบแล้วพี่น้องเอ้ยสำเร็จไปแล้วเนาะตั้งแต่มื้อแรกพู้นแหละเนาะอันนี้สาบตั้งแต่มื้อแรกพี่น้องเอ้ย
ตอนแรง
ทางหลังบ้านเพิ่นโบกตั้งแต่มื้อแรกเนาะแล้วแล้วพี่น้องมื้ออื่นนี่แม่นสองห้องนี้เนาะทางสร้างเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้นี่สิได้อันนี้เนาะเพราะว่าเพื่อปูนมันแห้งมันก็จะช้าแหน่เพิ่นว่าเฮ็ดไวก็ไวบ่ได้เร่งบ่ได้เนาะเพื่อปูนแห้งเพื่อสิได้ขัดเสียงไผน้อให้เจียวๆอยู่พี่น้องเอ้ยคันว่าลูกสาวแต๋วคือสินอนแล้วล่ะตอนนี้เนาะปันกันอยู่คนละมุมคนละแจสร้างหนองใสบัดอยู่ทางรับเฮ็ดห้องน้ำพู้นเนาะทางในพู้นเพราะว่าทางในก็ยังบ่สำเร็จประมาณมื้ออื่นเนาะเพื่อเรียบร้อยสร้างผู้นี้บัดเอาข้างนี้สร้างผู้นั้นบัดอยู่เจนั่นทางพ่อเพิ่นผู้นี้บัดรอหิ้วปูนผสมปูนดีอกดีใจนำสาวแต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเรือนของเพิ่นก็ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วใกล้จะสำเร็จเพราะว่าอีกมื้ออื่นเนาะสาบอีกมื้ออื่นมื้อฮื้ออาจจะสำเร็จเพื่อช้าเนาะทางสาวบุญหลายก็เว้าเพื่อช้าพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็อาจสิแล้วก่อนนั้นก็มีเนาะแต่ว่าเพื่อเพื่อเวลาซื่อๆเนาะเอาทางสร้างเพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าจั่งใดเนาะเพิ่นก็ confirm ให้บ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้องเบิ่งไปเรื่อยๆพู้นน่ะเพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันบัดบางเทื่อสร้างเพิ่นก็ขาดเนาะมาบ่พบพ้อกันบ่ครบกัน เอาก็สิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็จะได้ขอจบคลิปลงไปก่อน ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวบุญหลายเนาะและก็เป็นกำลังใจให้สาวบุญหลายและก็สาวแต๋วเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ร่ำรวยเงินทองเด้อเนาะแต่ละผู้แต่ละคนเอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี